เปิดอายุจริง แมทธิวดีน หน้าเด็กแต่อายุไม่เด็ก ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวลิเดีย ศรัณรัตน์และสามีหนุ่มแมทธิวดีน ที่มักจะออกมาเผยความน่ารักของลูกๆ อย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ หล่อออร่าจนสาวๆทั้งหลายอยากจะมอบมงกุฎให้แทนเลยล่ะสำหรับพิธีกรหนุ่มชื่อดังอย่างแมทธิวดีน เพราะหลังจากที่ไปทำหน้าที่พิธีกรบนเวทีประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ก็ทำสาวๆกรี๊ดหนักมาก เพราะนอกจากจะสามารถทำหน้าที่พิธีกรได้ดีรายการไหลลื่น ไม่น่าเบื่อแล้ว เวลาอยู่บนเวทียังหล่อโดดเด่นจนหลายคนต้องแซวเลยว่ามีมงให้พิธีกรบ้างไหม ซึ่งนอกจากจะมีแฟนๆชาวไทยที่ชื่นชอบแล้ว แฟนนางงามต่างชาติเองต่างก็ออกมาถามหาวาร์ปให้วุ่นเลย ว่าหนุ่มหล่อคนนี้เป็นใครกัน โดยจะต้องบอกเลยว่าพิธีกรหนุ่มหล่อคนนี้นั้นมีอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว และได้แต่งงานแล้วกับนักร้อง นักแสดงสาวชื่อดังอย่างลีเดีย ศรัณรัตน์ดีน ซึ่งก็มีทายาทด้วยกันถึง สาม คนแล้วด้วย เพราะคลอดลูกชายคนที่ สาม อย่างน้องดีออนไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แถมทายาทอีก สอง คนอย่างน้องดีแลนเดมี่ก็เป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตอยู่แล้วด้วย เพราะยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก น่าเอ็นดูหนักมาก และสำหรับแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบหรืออยากติดตามหนุ่มคนนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram แมทธิว จุดดินหนึ่งกันได้เลย เพราะนอกจากจะมีภาพความหล่อนอกจอออกมาให้ติดตามกันแล้ว ยังมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นในครอบครัวออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย ใครที่ชื่นชอบก็สามารถเข้าไปติดตามได้เลยค่ะ เพราะแม้จะลูกสามแล้วแต่ก็ยังหล่อเก่งไม่เปลี่ยน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ